I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมอั๋นนะครับ จากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้สำหรับคลิปนี้อั๋นจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับตัวรถเก๋งหนึ่งรุ่นนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่เป็นตัวรุ่นที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะรุ่นนี้ได้รับการทดสอบและมีมาตรฐานจากการที่เราเห็นเป็นตัวรถสาธารณะ แน่นอนนะครับว่าคลิปนี้เราต้องมีการไป test drive ตัวรถเก๋งรุ่นนี้ด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้ครับอันจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ TOYOTA Corolla ALTIS นะฮะ model year สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปทรง และก็ฟังก์ชันในการใช้งานด้านใน และ safety ระบบความปลอดภัยของตัวรถรุ่นนี้รวมถึง body shape ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย อันเอามาแนะนำคือจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก E CNG มันเป็นทางเลือกอีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมหลายคนอาจจะมีการตั้งคำถามว่า ระหว่างเป็นตัวเบนซิน pure กับตัวเบนซิน CNG แบบไหนที่มันน่าตอบโจทย์มากกว่ากันนะฮะจุดด้อยของตัว Altis นะครับ นั่นคือในเรื่องของแนวความคิด คนจะมองว่าเป็นรถสาธารณะซะเป็นส่วนมาก หรือคนจะมองว่าเป็นรถแท็กซี่ซะเป็นส่วนมาก ใครที่อาจจะมองแค่ตัวรูปทรงอย่างเดียว ถือว่าคิดผิด มันต้องได้มีการมาลองสัมผัสด้วยนะฮะ เพราะนั้นตรงนี้มันจะเหมือนกับเราได้เป็นเจ้าของตัวรถ Altis หนึ่งวันภายในคลิปนี้ ไม่ว่าจะกี่นาทีก็แล้วแต่ รับประกันครับว่า mindset ของแต่ละคนมีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกระจังด้านหน้า นะครับ อาทิอย่างเช่นตัว Daylight ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นขีดเส้นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว หนึ่งจุดหก ปุ๊บ Daylight มันจะมาอยู่ในส่วนของหน้าโคมไฟหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนสำหรับ อี CNG เนี่ยมันยังไม่ได้มีตัวไฟตัดหมอกติดมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะให้พละกำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที ส่วนตัวเกียร์มีการพัฒนาครับเป็น ซี วี ที ไอ เจ็ด speed นะฮะ มีตัว shift up shift down ใส่มาให้กับตัวเกียร์รุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะมองกันในอีกมุมหนึ่งตรงนี้ด่านเข้าไปพูดภายในกันอีกทีหนึ่ง นั่นคือข้อเปรียบเทียบระหว่าง หนึ่งจุดหก กับตัว หนึ่งจุดแปด มันเป็นข้อคำถามที่ตั้งกันมาในระยะเวลาอันยาวนานมาก แต่ในทศวรรษนี้หรือว่าในคลิปนี้ คุณผู้ชมมีคำตอบอยู่แล้วฮะว่ารุ่นใดที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะฮะ เราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ ตัวนี้เนี่ยอันจะเลี้ยวกลับให้ดูแบบนี้ ถามว่าเหตุผลเพื่อสิ่งใด เราจะให้คุณลูกค้าดูวิสัยทัศน์ในการเลี้ยว และมุมองศาในการขับที่อยู่ด้านใน ไม่ว่าคุณจะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือว่าเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป ขับขี่สบาย ขับขี่สะดวก ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่แคบนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าอาจจะเป็นคนที่สูงไม่มาก หรือจะเป็นคนที่สูงมาก ALTIS ใช้งานดีมากนะครับ ขึ้นกันไปบนรถได้เลย แล้วก็ในอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ หลายท่านเนี่ยน่าจะมีการ อาติในเรื่องของออปชั่นภายในตัวรถนะ สำหรับตัวอันก็มองเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดยังเป็นตัว E เนี่ยขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนเลยนะฮะโอ้โหช่วงนี้สภาพอากาศร้อนมากนะครับ จากด้านในเนี่ยถือว่าอุณหภูมิค่อนข้างที่สูงนะฮะแอร์ถือว่าโอเคนะครับทำความเย็นได้ดี มันก็จะมีเป็นตัวไล่ฝ้านะครับ อย่างตัวท็อปเนี่ยถามว่ามีอะไรมาให้บ้าง ก็คือจะเป็นตัว อ่า Nano Zone แต่มันจะอยู่กับตัว หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าเกิดเป็นตัว หนึ่งจุดหก เนี่ยนี่คือจะไม่ได้มีติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับตัวเครื่องเล่นนะฮะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรเยอะ ก็แค่จะเป็นตัวสองดินธรรมดานะครับ แต่ถือว่าตัวจุดโดดเด่นเนี่ยก็คือสำหรับความกว้างภายใน รถค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวการโดยสารหรือว่าอะไรพวกนี้ปกติหมดเลย ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเคคราวนี้เริ่มกันเลย โอ้อันลืมเลยนะฮะขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อันลืมคาดเข็มขัดนิรภัย การขับขี่ทุกครั้งเนี่ยพอเวลาที่เราจะไปลองหรือว่าเราจะใช้งานเป็นปกติเหมือนกับตัวรถเราเองนั้น ต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะฮะอันยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าในปีนี้สำหรับก่อนสงกรานต์หรือเริ่มต้นมาตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม สภาพอากาศร้อนมาก อันนี้ต้องพูดกันแบบตามตรง บางที่อาจจะ ห้าสิบสี่ องศาขึ้นไปเลยนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบ โซนภาคเหนือเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นแถบอีสานเนี่ยโอ้โหร้อนมาก เพราะนั้นอย่างบางคนเนี่ยเป็นหนุ่มสาวที่มาจากต่างจังหวัด หรือว่าเป็นผู้ค้าแรงงานนะครับ หรืออาจจะเป็นพนักงานบริษัทที่ย้ายจากภูมิลำเนามาทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร ถ้าเกิดรายได้ของคุณอยู่ประมาณปานกลาง หรืออาจจะต่ำกว่าปานกลาง ตัวรถรุ่นนี้ตอบโจทย์นะฮะ ถามว่าในปัจจุบันตอนนี้ALTIS ราคาเป็นไงบ้าง ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ คนรายได้ หมื่นห้าพัน หรือว่าอาจจะต่ำกว่า หมื่นห้าพัน สามารถจับต้องตัวรถรุ่นนี้ได้นะฮะ อย่างหนึ่งเนี่ยที่อันรู้สึกว่าอัน happy นั่นคือความกว้าง วิสัยทัศน์ในการมองของตัวรถ การปรับระดับตัวเบาะเนี่ยมันจะมีคันโยกนะฮะโยกขึ้น อันนี้คือสุดแล้วนะครับ อันปรับไว้สุดเลย เพราะว่ามุมมองอันจะถนัดอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันก็ปรับให้มันเข้ากับสรีระของตัวเองนะครับ อันสูงเกือบร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดมานั่งอย่างแบบนี้เนี่ย อันเอนตัวนิดนึงมันจะเหลือ อ่านี่ประมาณหนึ่งกำปั้นได้ แต่มันจะเป็นพื้นที่ที่เราสะดวกสบายมากเลยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่เราสะดวกสบายมากในการยืดแขนยืดขาหรือว่าขับขี่ในระยะทางไกลหรือว่าในระยะทางใกล้นะครับ โอเคเอาขั้นขันนิรภัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องดูตัวไฟหน้าปัดบ้าง หน้าปัดเนี่ยก็จะมีเป็นตัวสามช่องนะฮะความเร็วนะครับรอบแล้วก็ตัว น้ำมันนะฮะส่วนจอทริปเนี่ยนะครับจะเป็นตัวจอสี แบบธรรมดาก็คือจะมีบอกเป็นตัว CNG เลขไมล์แล้วก็ตัวอุณหภูมิตอนนี้ภายในนะฮะเปิดแอร์สุดแล้วนะครับตอนนี้สามสิบเจ็ดองศาแต่ถามว่าแอร์เย็นไหมแอร์เย็นนะฮะไม่ใช่ว่ามันไม่เย็นนะครับคือเพิ่งสตาร์ทตัวรถด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวในอีกช็อตหนึ่งเราจะมาลองเป็นตัวโหมด CNG นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแก๊สแท้ของติดรถมาจากโรงงานนะฮะ ส่วนถ้าเกิดอยากจะเช็คในเรื่องตัวระบบไฟอย่างก็ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อันนี้คือใช้งานได้ตามปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างในคลิปนะครับมันขออนุญาตปิดเป็นตัวเสียงเพลงแล้วก็อันขออนุญาตถอดแมสด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพูดเสียงจะอู้อี้นะครับอาจจะมีหลายท่านให้การตอบรับสำหรับคลิปในแนวประเภทพวกนี้เยอะอันก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะไม่ได้ดูลองมาดูก่อนได้แต่ถ้าเกิดใครอาจจะมีเหตุผลในการติเตียนหรืออาจจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอันพยายามจะดึงศักยภาพของตัวรถออกมาให้ได้เยอะที่สุด เพื่อว่าจะให้คุณผู้ชมอย่างชาวบ้านตามมีตามมาตาสีตาสาเนี่ย ได้เข้าใจว่ารถ เราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้เราอาจจะไม่ได้เกิดมารู้จักกับมันเลยแต่เราสามารถเข้าใจและก็ศึกษากับมันไปได้นะครับต้องยอมรับว่าในปัจจุบันตอนนี้เทคโนโลยีมันมันทันหมดแล้วสามารถดูเป็นคลิปของอันก็ได้หรืออาจจะเป็นช anel อื่นก็ได้แต่ดูกันดีกว่าอันจะได้มีกำลังใจในการพาไป test drive คันอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับโอเคเราพูดกันมาเยอะแล้วไปกันเลยดีกว่าคันนี้เนี่ยเอามาเนี่ยจะเป็นตัวปีสิบเจ็ดนะฮะ เป็น หนึ่งจุดหก อี เบนซิน CNG เนี่ยเห็นไหมครับดูองศาในการตีโค้งนะ และช่องมันเหลือค่อนข้างที่จะน้อยอันสามารถเอาตัวรถใน segment B ออกมาได้ ถ้าเกิดถามว่า Altis กับ Vios เนี่ยรถอะไรหนักกว่ามันก็ต้องเป็นตัว Altis อยู่แล้วนะครับที่ body มันหนักกว่านะ ส่วนถ้าเกิดคำถามว่า หนึ่งจุดหก กับตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันจะมีการตั้งคำถามแบบไหนเกิดขึ้นนั่นคือถ้าเกิด หนึ่งจุดหก กับตัว หนึ่งจุดแปด จะเลือกเอาเป็นตัวแบบไหนดีกว่านะครับอันแนะนำว่าถ้าเกิดอย่างเราใช้งานในตัวเมืองหรือขับนะฮะเท้าหนักนิดนึงอันแนะนำเป็นตัว หนึ่งจุดหก เพราะว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยถือว่าไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างในตัวเมืองเนี่ยแบบเป็นหลักเลยรถมันติดถูกต้องใช่ไหมฮะเราก็ค่อยๆไปก็ได้ถือว่าอัตราการกินน้ำมันก็ไม่ได้เยอะมากคือเรามองแบบนี้กันง่ายๆครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดอย่างตัว ซี ซี เยอะมันก็จะมีการเผาผลาญพลังงานเยอะนะครับถ้าเกิด ซี ซี น้อยมันก็จะเป็นเกณฑ์ตามหลักของมันแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราดูไว้ระหว่างตัว หนึ่งจุดห้า แล้วก็ Altis เป็นตัว หนึ่งจุดหก เนี่ยคือ Altis มันต้องกินน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ ซี วี ที นะ Altis นี่เราพูดในรหัสเครื่อง สอง เอ็น อาร์ ไม่ใช่เป็นตัว หนึ่ง เอ็น แซด คือมันเป็นตัว ซี วี ที เจ็ด speed เหมือนกันนะครับแต่ Vios มันก็ต้องกินน้อยกว่า Altis อยู่แล้วเพราะว่าน้ำหนักกับ body ตัวรถเนี่ย Vios มันเบากว่านะครับคราวนี้ในเรื่องของ shape body เนี่ยโครงสร้างสำหรับตัวรถ Altis เนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ และ safety ให้มาค่อนข้างที่จะน่าชื่นชมต้องบอกแบบนี้ นะครับรถรุ่นนี้เนี่ยหลายคนอันเชื่อจากใจเลยนะฮะหลังจากได้มีการพูดคุยกับคุณผู้ชมมาก็เยอะในระยะเวลาหลายปีนะครับแล้วก็จากการแนะนำหรือว่า present เกี่ยวกับตัวรถรุ่นนี้อันก็ได้มีการทำออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะนั้นอันจะได้ยินปัญหาของคนที่เมินหรือว่าไม่เอาสายตาแลตัวรถรุ่นนี้เลยนั่นคือเขาจะมองว่าเป็นตัวรถแท็กซี่ซะเป็นส่วนมากสองนั่นคือส่วนใหญ่เขาอาจจะมองว่าอัตราการกินน้ำมันสำหรับ หนึ่งจุดหก กับตัว หนึ่งจุดแปด มันไม่ได้หนีห่างกันมากแต่อย่างนี้ได้บอกไปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดตัว body มันมีน้ำหนักไล่เลี่ยกัน นะครับแต่จำนวน ซี ซี มันแตกต่างกันเพราะนั้นในเรื่องของตัวการบริโภคนะฮะมันมีเยอะกว่าตัวเครื่อง ซี ซี น้อยอยู่แล้ว มันเป็นแบบนี้อันลองดูข้อมูลมาค่อนข้างที่จะเยอะและได้มีการทดสอบได้มีการทดลองขับตัวรถรุ่นนี้เยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสู้ในระดับ lightweight ที่เป็นตัวรถพรีเมียมได้ ถามว่าคืออะไร นั่นคือตัวช่วงล่าง ยอมรับเลยนะฮะว่ารถรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากเป็น overall อีกรุ่นหนึ่งที่โตโยต้าทำมาได้ดีที่สุด นะฮะอีกอย่างหนึ่งตัวเนี่ยถ้าเกิดเรียกกันแบบศัพท์ทางการคือ model year ปี สองพันสิบเจ็ด ถามว่าป้ายแดงเท่าไหร่ คันนี้ที่เรากำลังขับอยู่นะฮะ คุณผู้ชมครับป้ายแดงราคา แปดแสน กว่า เกือบ เก้าแสน ดูดิครับนุ่มปึ๊กเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปคอสะพานด้านหน้าอีกทีตรงนี้รถมันเยอะหน่อยแต่ไม่กล้าที่จะเหยียบคันเร่งมากนะครับแต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวอัตราเร่งเร่งระหว่างแซงเนี่ยนี่ถือว่าโอเคเลย เนี่ยแป๊บเดียวหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ ตัว center รถเนี่ยอยู่ระหว่างกลางพอดีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าด้านซ้ายการกินขอบยางอยู่ประมาณไหนด้านขวาการกินขอบยางอยู่ประมาณไหนตรงนี้เราสามารถเช็คแล้วก็ตรวจสอบรถไปในตัวด้วยได้นะครับมือสองเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แอนตี้หรือว่าคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะไม่ชอบตรงนี้เข้าใจและอ่านยอมรับได้ทุกกรณีนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างอันบอกว่าอันมีมือสองแบบ เหมือนกับออกป้ายแดงอ่ะคุณผู้ชมจะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมมากกว่านี้ยังไงนะครับเดี๋ยวสำหรับตัวการขายเราค่อยว่ากัน อันนี้อาจจะเน้นเป็นในนี่เลย ศักยภาพ แล้วก็ performance ของตัวรถเต็มระบบนะฮะ การขับดูดีครับ ไม่ขี้เหร่ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซิกซงซิกแซกอะไรอย่างพวกเนี้ยอันนี้ถือว่าการคุม ในวงเลี้ยวของตัวรถทำมาได้ดีมากนะครับอย่างที่อันได้มีการย้ำไปนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับตัวช่วงล่างเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวรถในเกรดพรีเมียมหรือว่าใกล้เคียงกับแคมรี่แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวของแคมรี่นะครับแต่การให้ระบบเบรกมาเนี่ยอาทิอย่างเช่น เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี บี เอ Traction Control มีติดรถมาให้นะครับแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยจะเป็นสี่ล้อซึ่งถ้าเกิดเราลองย้อนไปดูรุ่นที่ต่ำกว่าหน้านี้นั่นคือตัวรุ่นของ Vios Vios เนี่ยยังเป็นหน้าดิสหลังดัมอยู่นะฮะเขาเนี่ยเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสำหรับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวรถมันจะมีการออกแบบแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับกลัวว่าถ้าเกิดเราซื้อตอนนี้ราคามันอาจจะมีการตกลงไปเยอะ อันนี้ลองดูนะฮะ อันว่าอันขายเอาติดมือสองมาเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยมันมันไม่ได้แพงแบบจนน่าเกลียดหรือว่าแบบ แพงแบบมโหฬารอะไรถึงขนาดนั้น คือสำหรับคนที่มีรายได้น้อยครับจับต้องได้ อย่างคนที่เป็นแบบบ้านๆต่างจังหวัดอะไรอย่างพวกเนี้ยจับต้องได้ อันแนะนำเลยนะฮะสำหรับคนที่มาจากภูมิลำเนาและก็มาทำงานอยู่ภายในกรุงเทพภายในเมืองใหญ่แบบเนี้ยเอาติดถือว่าเป็นตัวรถที่การใช้งานดีมากครับ จะไปส่งแฟนไปทำงานหรือว่าจะกลับบ้านอย่างในช่วงสงกรานต์แบบเนี้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยอันนี้จะเป็นตัว วงเลี้ยวค่อนข้างที่แคบ เนี่ยดูเดี๋ยวฮะสบายๆเลย พวงมาลัยก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับสำหรับตัวนี้นะ เบาหวิวเลย แล้วก็มันจะมีเป็นตัวไฟ eco แจ้งเตือนด้วย มันจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นตัวยาริสที่เราได้มีการทดลอง test drive ไปนะครับถ้าเกิดเราขับในความเร็วที่เกิน สามพัน รอบไฟ Eco Mode มันก็จะดับลงของมันเองโดยแบบ automatic นะฮะแต่เกิดอยู่ประมาณ หนึ่งพัน รอบ สองพัน รอบอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเป็นตัวไฟ Eco Mode แจ้งเตือนมานะครับเราก็จะมารีวิวในสถานที่เดิมนะครับ รถมันเยอะนิดนึงนะฮะตอนนี้คือมันยังไม่ได้โล่งอะไรมาก เพราะว่าอย่างบางที่เขายังไม่มีการหยุดสงกรานต์นะฮะของอันนี้ก็มีหยุดสงกรานต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างคุณผู้ชมอยากจะมาดูรถตัวจริงที่ร้านอันยินดีรับสายทันทีเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วบ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลจากร้านมากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาเจอกันได้นะครับอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเป็นเลี้ยวเป็นแยกที่ไม่มีไฟจราจรสำหรับอย่างคนตัวสูงเนี่ยเสา เอคู่หน้าเนี่ยไม่มีการมาบดบังเลย นะฮะคือมองเห็นได้แบบชัดเจน สบายๆเลยนะครับ เร่งในตอนลงเลี้ยวอะไรพวกนี้โอเคเลยเดี๋ยวจะไปลองตรงพื้นที่มันเป็นอ่าพื้นหินนี่ดูนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการทำ เอ็ม จี นะครับอันก็ซัดเต็มที่เลยเพราะว่าอันไม่เคยรู้จักและก็ได้สัมผัสกับ เอ็ม จี ในช่วงตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเป็นรถที่กระแสไม่ดี หรือว่าอาจจะเป็นรถที่ขึ้นสไลด์บ่อย พอเวลาลองดูจริงๆแล้วเนี่ยโอเคมากสำหรับตัวช่วงล่าง สำหรับตัวช่วงล่างนะครับ อันนี้มันจะเป็นตัวลูกระนาดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวอันค่อยไปขึ้นลูกระนาดหน้าดีกว่า อันจะลองแบบไม่เหยียบพอเวลาสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่านี่ โอเค โอเคเลยนะครับ ถือว่าไม่ได้กระโดดอะไรเยอะมากแต่สำหรับตัวรถเก๋งเนี่ย fitment ตัวรถอ่ะคือมันเป็นรถเตี้ยนะฮะ แล้วก็ ซี ซี อยู่ในระดับที่เป็นเครื่องพันห้าก็เท่าว่าจะอยู่ในสัดส่วนของตัว B segment ถูกต้องใช่ไหมฮะที่เขาได้มีการแยกกันอันนี้จะเป็นตัวพื้นหินนะครับ มันจะมีในเรื่องของตัวการเลี้ยวเดี๋ยวจะ insert เก็บให้ดูอีกทีนึงแล้วก็เขาเนี่ยจะลองทำความเร็วแล้วก็ ในระยะของการเลี้ยวโค้งอาจจะมีเป็นพวกแบบลงหลุมอะไรบ้างนะฮะ จะได้ดูช่วงล่างไปด้วยแต่ยอมรับนะครับว่ามันนิ่มสำหรับอัลติสลูกค้าหลายคนเนี่ย บางคนเขาอาจจะดูเป็นตัวรถเก๋งคันแรกคุณผู้ชมเชื่อไหมครับถ้าเกิดได้มาทดลองขับทุกคันจบทั้งหมดนะฮะคราวนี้ขึ้นอยู่ว่าเราจะชอบเป็นเบนซินธรรมดาหรือชอบเป็นตัวเบนซินที่เป็น CNG ของแท้เดิมโรงงานแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างตัวเนี่ยมันรองรับ อี แปดห้า นะครับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าห้า อะไรพวกนี้ได้หมดแต่ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้เติมเป็นอ่าเก้าห้า หรือว่า อี ยี่สิบ นะฮะ อี แปดห้า ไม่ค่อยได้นิยมอะไรกันเท่าไหร่อันนี้ก็คือในมุมมองนะครับเพราะว่าน้ำมันของแต่ละปั๊มเนี่ยความสะอาดมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน นี่คือจะเป็นพื้นขรุขระนะฮะ เบรก โอเคเลยครับ โอเคเลยฮะเอาอยู่นะครับ เมื่อกี้อยู่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เหยียบเบรกคือเอาอยู่นะครับระบบเบรกนี่สำคัญนะอันนี้ก็จะเป็นตัวพื้นขรุขระ นี่ก็พื้นขรุขระ ดูดิครับนิ่มมากนะ อีกอย่างหนึ่งคือเก็บเสียงได้ดี เนี่ยดูดิฮะผิวขรุขระ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวอันทำเสร็จแล้วอันก็ต้องเอาไปล้างอยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงนะ อันเอามาเทสให้ดูในเรื่องของศักยภาพอันไม่เคยทำรถช้ำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้กล้าพูดได้เลย แต่เบรกหน่อยนึง โอ้โอเคครับโอเคเลย นี่หลุมทั้งนั้น โอ้โหถือว่าไม่ได้กระด้างนะฮะ ช่วงล่างค่อนข้างที่จะดี นะครับเดี๋ยวจะลองเบรกอีกทีนึง อ่าอันตั้งลำก่อน เบรกเนี่ยสำคัญครับ เอ บี เอส มีติดให้กับตัวรถมันก็ต้องใช้ได้ไม่ใช่ว่า เอ บี เอส มีแล้วปั๊ม เอ บี เอส ไม่ทำงานมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะแบบนั้น ไม่ฟรีด้วยนะครับ พื้นหินตรงนี้ไม่ฟรีนะ โอเคเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้อาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมเราก็ต้องมาดูในเรื่องของระบบเบรกนะฮะแล้วก็ต้องมาดูในเรื่องของตัวยางด้วยนะครับทุกอย่างมีส่วนสัมพันธ์กันหมดอาจจะนิดๆหน่อยๆนะฮะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันมีส่วนสัมพันธ์กันทั้งหมด นะครับ โอเคนะฮะ feel ดีนะครับใช้งานแบบนิ่มๆสบายๆเป็นรถครอบครัวก็ได้ครับแต่เป็นครอบครัวขนาดเล็กถ้าเกิดอย่างบรรทุกแบบเต็มอัตราศึกเนี่ยสักประมาณสักสี่คนตัวใหญ่เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าเกิดเกินนั้นอันนี้เราก็ต้องดูช่วงล่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่มันขับลุยน้ำท่วมได้นะ แต่ท่วมไม่เยอะนะท่วมแค่นิดๆหน่อยๆไม่ใช่แบบโอ้โหท่วมมิดลำเมื่อคุณลูกค้าไปลุยอย่างนั้นมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถเก๋งมันไม่ได้สูงเหมือนกับตัวสี่ประตูนะครับ โอเคครับคันนี้ perfect นะฮะ ไม่ได้พูดแบบอวยกับตัวรถอะไรเยอะมากนะครับอันก็พูดมาจากสัญชาตญาณแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองโดยแบบ แท้จริงนะฮะแล้วก็ซื่อสัตย์กับผู้ชมทุกคนแน่นอนนะครับ ยอมรับนะครับว่า เราขับรถราคาแปดแสนกว่าเนี่ย ตอนออกห้างป้ายแดงมาแบบเนี้ย ถือว่า สมกับราคานะครับ อันนี้จะเป็นตัวพื้นเรียบอันจะลองเลี้ยวโค้งดู ดูดิฮะ ดูดิฮะ พวงมาลัยเบาหวิวเลย บังคับง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเลยสำหรับตรงนี้ เนี่ยดูดิฮะ แล้วมือใหม่หัดขับเนี่ยมันจะติดอะไรกับการเลี้ยวแบบนี้ได้ และอย่างที่บอกอย่างที่เราติดแยกเมื่อไม่มีไฟจราจรเมื่อตะกี้นี้ สำหรับอย่างเราเนี่ยบางคนอาจจะตัวสูงบางคนอาจจะตัวเตี้ยอันนี้อันพูดยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับพอเวลาเรามองดูเนี่ยวิสัยทัศน์สำหรับตัวเสา เอ คู่หน้าเนี่ย ไม่ได้มีการบดบังอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ตัว shape body รถด้านหน้าเนี่ย กระจกมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเพราะว่าเอาติดหน้ามันจะยาวถูกต้องใช่ไหมครับเราสามารถมองจากภายในเห็นตัวหน้ารถแบบนี้สบายเลยนะฮะถ้าเกิดไม่เคยนะครับลองมาดูก่อนอันอยากให้ลองมาสัมผัสกับตัวรถรุ่นนี้ นะครับและเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสำหรับคนงบน้อยเนี่ยจะใช้งานรถรุ่นนี้ได้แบบอย่างดีมากๆโดยที่เราไม่ได้เป็นภาระหรือว่าผ่อนจนแบบตาแหกอะไรมากมายนะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนิ่งครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆพอเราเราจอดแบบที่มีอ่า เราจอดตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างพวกนี้ก็เข้าเป็นตัว เกียร์ N ไม่ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดอย่างเราเข้าเป็นตัว เกียร์ P ไว้ปุ๊บนะฮะ เราลืมดึงเบรกมือรถมันก็ไม่ไหลนะครับคือมันจะล็อกให้แบบนี้เลยสำหรับออโต้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ดึงเบรกมือใส่เกียร์ตัว N เนี่ยเอาไว้จอดบนห้างหรือว่าอาลานจอดที่แบบมีรถเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตัวด้านหน้าเราดูกันมาแล้วนะครับคราวนี้ก็จะเป็นเส้นสายด้านข้างบ้าง มันมีการทำแบบนี้มาเนี่ยทั้งหมดด้านข้างจนถึงตัวด้านท้ายจะมีสิ่งหนึ่งฮะที่มาเกี่ยวข้องนั่นคือตัวไดโลแอดมิกนะครับหรือว่าการรับลมแม็กอลลอยเนี่ยสำหรับตัว E CNG จะเป็นลายนี้ ส่วนยางเนี่ยไม่ใช่ของเดิมนะฮะตัวนี้ที่ใส่อยู่จะเป็นของดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบ เราจะเห็นได้จากการกินที่เราวิ่งขับมาเมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ อยู่ประมาณขอบตรงนี้นะครับ นี่อยู่ประมาณขอบตรงนี้เลย ถามว่าเราดูตรงนี้เพราะว่าเราจะดูเป็นตัว center กึ่งกลางของตัวรถเดี๋ยวเราลองมาดูทางด้านฝั่งนี้นิดนึง นะครับ เมื่อกี้มันจะเป็นในประมาณช่วงแถบถูกต้องไหมครับคุณผู้ชม ก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าโอเค ระยะการกินของตัวเนื้อยางเท่ากันนะครับแล้วก็ล้อก็จะเป็นตัวลายเดียวกัน สำหรับตอนที่ได้มีการบอกว่า body shape เนี่ยมันเป็นโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ นั่นคือมันมีมาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็แข็งแรงมาก หรือว่าอาจจะมีเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะมาช่วยในเรื่องตัวการเบรกที่ดีขึ้นแต่มันยังไม่หมดครับ รถรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่น่าชื่นชม เพราะว่ามี safety หรือ Airbag มาให้ทั้งเจ็ดใบนะฮะสำหรับข้างหน้าเนี่ย สามใบหัวเข่าคนขับมีนะครับที่เหลือก็จะอยู่ตรงตัวเบาะประมาณนี้คราวนี้จะเป็นตัวเสาค้ำท้ายเนี่ยมีหรือไม่ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก็แล้วกันนะฮะอยู่ทางด้านฝั่งนี้ มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Airbag อยู่ตรงเสา ช่วงท้ายสุดโอเคด่านปลดล็อกแป๊บหนึ่ง อ่า อยู่ตรงเสาท้ายพอดีดูได้ครับ ถ้าเกิดอย่างตัวรถหนึ่งคันเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่า Airbag มันอยู่ตรงไหนหรือว่าเป็นตำแหน่งยังไงเขียนว่าอะไร สามารถดูกับตัวรถแบบง่ายๆแบบนี้ได้ เผื่อเราอาจจะไปดูกับตัวของตัวเองบ้างนะฮะ ส่วนฝาท้ายเนี่ยต้องเปิดจากภายใน ดันจะลองเปิดให้ดู เพราะว่าถ้าเกิดเปิดจากตัวด้านท้ายเนี่ยมันจะมีเป็นของตัว G นะครับตัว G ก็จะเป็นตัว ท็อปนะฮะ หนึ่งจุดหก แต่ว่าจะเป็นเบนซิน pure CNG ไม่มี นี่นะครับ กุญแจก็สามารถเปิดได้นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู อ่า นี่เปิดจากตัวกุญแจก็ได้ พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ย ถ้าเกิดมีเป็นตัวถังแก๊สด้วย ถือว่าใส่ได้หลายลิตรนะฮะ เยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ยางอะไหล่สำรองนะครับ จะเป็นตัวล้อกระทะแบบธรรมดา เครื่องไม้ เครื่องมือ แม่แรงที่ถอดขันน็อตให้ครบ สวยมากนะฮะ สภาพค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะฮะ โลโก้ CNG มีนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ ไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี แล้วนะฮะ นี่คือ Altis ครับ Corolla Altis Model Year สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน pure หรือว่าจะเป็นตัวเบนซิน CNG พวกนี้คือมีการรองรับ อี แปดห้า แล้ว แต่ในเรื่องของตัวการเติมเนี่ย เชื้อเพลิงพวกนี้มันต้องขึ้นอยู่กับคนใช้ว่าจะพิจารณาแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นอย่าง อี แปดห้า อี ยี่สิบ เก้าห้า หรืออาจจะเป็นตัวของอื่นที่มากเหนือกว่านี้ หรือว่าจะเป็นในเชื้อเพลิงของในค่ายปั๊มไหนต้องลองดูนะครับ ส่วนสำหรับอัตราการกินน้ำมันเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเราใช้งานในตัวเมืองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน pure หรือว่าจะเป็นตัว CNG ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นตัวนอกเมืองเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆ แต่ถ้าเกิดอย่างบางทีเราอาจจะมาดูกับตัวเกที่คิดในเรื่องตัวน้ำมันอย่างเดียวมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้ แต่เราดูไว้เป็นตัวหลักพื้นฐานแบบเนี้ยได้นะครับ อันนี้หลังจากที่ได้มีการเคยทดลองขับมา นี่คือทั้งหมดนะครับของ Toyota Corolla Altis นะครับที่เป็นตัว CNG แท้มาจากโรงงาน และสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวปุ่มกดเขียนว่า ซี เอ็น ซี โหมดอยู่แล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดครับของตัวรถสำหรับในคลิปการ test drive ในครั้งนี้ ก็จะเป็นในช่วงอันพาทดลองขับตัวรถนะครับ หรือว่าอันพา test drive ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับ ถ้าเกิดใครมีอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าคิดไว้ในใจ ถ้าเกิดอันมีสามารถคอมเมนต์มาได้เลย และเดี๋ยวคลิปนั้นจะเป็นตัวเลือกที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มากันแน่นอนนะฮะ ใช้ดีนุ่มเป็นรุ่นที่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะฮะ แต่เป็นรถที่ใช้และทนที่สุด อันนี้คือการันตีได้เลย และอะไหล่กับตัวการ service อื่นๆก็แล้วแต่ โตโยต้าครอบจักรวาลนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย สำหรับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรานะครับ อันจะได้มีกำลังใจมาคิดอะไรดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับ อันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ